ผมว่า
<laughs> โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะน่ะ
แม่มึงไง แม่เนี่ย
อะไรเดี๋ยว
มันคือแม่เวนด้าไงเอ้ยไม่ใช่
โอ้
โดน
โง่มึงไม่เห็นกูเหรอไอ้พวกโง่
ไอ้เหี้ย
พวกมึงมันโง่ไม่มีใครหากูเจอเกินซ้ำไป
เฮ้ยเหี้ยกดผิด ไม่อยากแดกเว้ย
เห็นละ
โอ้ย
โดน
ไปนะเดี๋ยวกลับมา
มีที่กำบังเว้ย
ขอ AFK ว่าหนึ่งขอ AFK
เอา
ไอ้เหี้ย โดน
ยิงให้ทะลุเลย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเหี้ยอะไรฮ่าเหี้ยอะไรเออ
ขอไปกินแล้วกัน
พวกเจ้ามันโง่
เดี๋ยวนะ
เออพักดูก่อนพักดูก่อนพักดูก่อนไปหายวีกันไหม
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
ไอ้ ไอ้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 
อะไรอะอะไรอะ
แล้วอะไรแบบ
ไอ้ไอ้
เออ ไปไปไป
หาพ่อเหรอ หาพ่อ หาพ่อเหรอแบบ
เจอแล้วเจอแล้ว
เสียงเดี๋ยวนี้ ด้านล่างเหรอด้านล่างเหรอ
ไปไกลไอ้เหี้ย เฮียยึดมา
ด้านล่างเหรอด้านล่างเหรอ
โอ้
โอ้ยควาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้นี่สัตว์ กูได้
ฮู้ฮู้ฮู้
เดี๋ยวนะของม่วงของม่วงไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ได้ที่เราก่อนแล้วแต่กูเห็นนะเฮียเหี้ยมาสกิบิดี้ทดเลยมั้ง แล้วมันจะขึ้นไงเนี่ยสัตว์
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว วัดไซ
ไม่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  ไอ้ควาย ไอ้พวกควาย
เหี้ยเมื่อกี้กูไม่รู้
กระจอกจริง เออชิบหายแล้วกูโดนไฮไลท์ไอ้เหี้ยเฮ้ยชุบ ถอยโอ้
โอ้ยเฮียกูโดนหาม
เกะกะไอ้
ไอ้ควาย เหี้ยบวม
อุ้ยเหี้ย
แล้วมันจะไอ้กว่าพ่อมันกูไม่ได้เล่นไอ้เว็บไอ้พวกคอมเอ้ย
โอ้
เฮ้ยยาก
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอ้ยอย่าเรือมันเหลือสอง ขาวันขาวันเรามีอาวุธที่โคตรอันตรายเกินกับมือมัน
เออ
โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นแซมสันเหรอ แซมสัน
ไอ้ควยเอ็มมึงทำควยเลย
<laughs>
ไม่โดนเลยสักนัดเลย โอ้
ไงดำ ฮ่า
เฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ยเดลตาลูนไอ้ตัวจากเดลตาลูนชื่ออะไรวะกูลืมไปตัวนี้
เย้ เฮ้ยเฮ้ย แดกไก่แป๊บ
ไอ้อะไรวะไอ้ขยะ
ขยะพ่อมึงอ่ะ
ไอ้เก็บของขยะแล้วมาขายเหี้ย
เฮ้ยยิงกูให้เข้าไอ้ยิง
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
โล่มไอ้เหี้ย
ล่มเหรอ
ยิงกูให้โดนดิ
นี่กูให้โดน
เข้า
โอ้ยเหี้ย
ฟันมาดิฟันมาดิควาย
เฮ้ย
เดี๋ยวมาเข้าทางแต่อ่อน
โอ้
แทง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 
เหี้ยปืนนี้มันแบบดืด
โลไอ้สัสโลมึงทำอะไรกูไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
เกวน
ไม่ได้พ่อมึงเลยควาย
หามึงอะไรเหี้ย
ไม่ได้
ใส่นานเลย
พ่อมึงเลยแค่ไอ้บวม
เย้
อืม
กูโทษมึงเลย
โกงจริงๆเลยปืนนี้
กูโทษมึงเลยไม่ได้
อ่า
กูโทษมึงเลย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้บวม
เอ้าโดนได้ไงวะ
หลงตายควาย
โดนได้ไงวะ เอ้า
โอ้โหโหโห
เหี้ย
แล้วกูจะยิงไงวะปืน
เฮ้ยกล่องม่วงคืออะไรวะกล่องม่วงคืออะไรอ๋อไอตัวนั้นเนี่ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ย
โอ้
ตาย
เดี๋ยว
ตื้อตื้อ
ไอ้พวกตัวขยะเอ้ย
อย่าเสือก ไอ้เกิบไอ้เหี้ย
เวด้าแม่งบวมเหี้ย
เฮวิมชิงกัน
ขู่
โอ้ ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะ ไม่โดนดับ
กูเห็น
ไม่โดนดับไม่โดนไม่โดนไม่ดับไม่ดับ
อืม
ขอคนตก โอ้ ท่วมเชียว
เอ้ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย
อ๋อ
โคตรไวเลยเหี้ยแต่แท้มึง
เพราะว่ามึงบวมไง
โอ้ย
ไม่ได้
ไอ้สัตว์
ว่าวิดีโอ
เชี่ยเป็นไงโคตรโถ คนหล่อเท่ไปเยอะ
โม้มากไอ้ดำ
โอ้ต้องมึงต้องมาดูคลิปไป เอ้ย
ไปดูไป เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนี่สเต็ปโหดสเต็ปโหด มันจะตาย เชี่ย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 
วายวาย
โอ้ยเจ้า
ไม่ได้มันทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยไอ้บัวไหม
เอา
เอ้ย
วาย
เดี๋ยวกูรักของผมแล้วนะไม่เป็น
มีคนอยู่ข้างบนหลังมึงอะ
เฮ้ยไอ้ไม่ได้ไอ้เด็ก
สวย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 
กูไม่เห็นว่ะมองไม่เห็นไอ้เหี้ยไอ้ไม่ได้ไอ้บวม
อือ
แม่งติดไม่ได้
เอาไอ้น้อง
อุ้ย
กูเลย
เออ
ตั้งมันเป็น
ไอ้ก็สมบัติก็สมบัติ
ไอ้
เออ
โอ้ยเอ้ยอันนี้คืออะไรวะ
โอ้โห
อะไรอะ
เขาแบบเก๋ๆ
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ด่าแม่งดูเบียวจังวะ
ไอ้เด็กเหี้ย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  เด็กเหี้ย
เฮ้ยอย่ามึงอย่ามึงอย่ามึง กูขอร้องกูขอร้อง
เหี้ย
ขอร้องก็ไม่ได้โอ้
กูเก๊กเลยน้องเก่งกันไป
จีก่อนสัตว์ดูคิวก่อนใครนำมา
หวยแต่ว่ากูไม่ได้คิวแล้วไงวะกูไม่ได้ออกหัวมาบ่อย
อุ้ยโอ้โหลูกซองแม่งแรงจัง
รอไง
โอ้ โอ้ยยี่ดำ
ว้าแหว
ไอ้บัวไม่อะไร
เชี่ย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 ว้า
เหี้ยอะไรเนี่ยโฮมแลนเดอร์
ฮอด ฮอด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  โอ้
วายวายวาย ไอ้พวกโง่เว้ยเดี๋ยว
โอ้ยเฮีย
ไอ้ไม่ตายเหรอ
เออ
วาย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 
เออ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ตื้อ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 เคคาร่า
โอ้ ไอ้ควาย ว้าวไอ้เหี้ยโอ้ยสวยที่เฟรมบอยแต่เอ้ยไม่ใช่นะ
อ่ะโอเค
ว้าวว้าว
ไอ้เหี้ย
แหละ
ไอ้เด็กหัวโป่งควาย
มาดิ มาดิมาดิมาดิกล้าแล้วก็มาดิเอาเฮ้ย
อะไรอยู่เลย
อืม
ฮะ
ตา
โอ้ย
ไปดู
เติมกระสุนอยู่
ไอเอไม่เด็กหัวโป่งไอ้ยี่เฟรมบอยสัตว์
เฮียยิงหัวนัดเดียวแตกเลย
อ่ะเป็นบอยใช่ไหมโอเคโอเคโอเคจัดไป
แต่ของมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั้นหัวนัดเดียวแตกไอ้สัส
ที่นี่เหี้ยมันยาว
ไอ้เหี้ยปืนอย่างโกง
ไอ้ บุญอย่างดำไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยปืนกู
คนอะไรเฟรมบอย
เหี้ยอะไรปืนชมพู
พูดเป็นตัวเองเลยนะมึง
หวานแหววเลยสัส
กูไม่ได้เป็นเฟรมบอยแต่
แล้วไปตบมือใช่ไหม
กับเค้ก
แม่งโคตรแม่นเลยเฮีย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยปืนพกแม่งแรงอย่างวะ
อย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องไอ้นี่เลยอย่างนี้มันต้องไอ้นี่เลย
แม่งโคตรแม่น แม่งโคตรแม่นขึ้นมา โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดน
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บ
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ปืนพกนี่มันแรงจริงเลย
โช คชะตาเล่นเล่นตลกกับฉัน
ไก่
เดี๋ยวกูเจอคอนแบนตัว
อือ
โอ้ยเหี้ยกูโดนได้ไงเหี้ยปอ
กลับมาแล้วไอ้ที่
ว่ายเหี้ยตก
คอนแบนแม่ง คอนแบนแม่งเบาอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเบาเกินไปแต่
ดินดินดิน
กลับมาแล้วไอ้เหี้ยเขากับ
ดินดินดิน
skin เด็กกวนตีน
อ่า
ไอ้เหี้ยปืนพกชมพูแม่งโกงยังวะ
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้ดำ
ปืนชมพูแม่งหวานเหววแต่ไม่โหดจังวะ
ไอ้เหี้ยดำเอ้ย ไม่เข้า ไม่เข้ากับคนอย่างมึงเลยนะเหี้ยมึงดำไอ้สัสมันจะเข้า
อะไรเนี่ยปืนชมพูหวานแหววเนี่ยไม่ควรแรงเลย